โอ้ย
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสมองสุบอนที่เข้ามาระเบิงรับชมเนาะพี่น้องบ่ว่า
โอ้มันหลายโพดเห็นว่า
ทั้งในประเทศและนอกประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สองสโบซาแนลพี่น้อง
เมื่อลูกเสียเอออืม
มีอินเทอร์เน็ต
มื้อนี้ก็มากินข้าวสามัคคีพี่น้อง กับเจ้าภาพใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม ลุงอ่อนพ่ออ่อน
มาจากยู เอส เอ
พ่ออ่อน
โดย
อืม พ่ออ่อนใจดีเออ
พอออนพอลุงสมบูรณ์พี่น้อง
บอกคือลุงเลยเอาคือพ่ออ่อนก็ได้
คุณแม่วิไลเพิ่น เพิ่นนอนแล้วเพิ่นบ่กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
เข้าห้องเลยปาดหลายคนไปตาแสบแถวบ้าน
กินลาบบางเด้อ
กินข้าวซ้ำ ลาบบางก้อยบาง
บางมันเป็นหยังเนี่ยบางสุภาพมันบางรั่วบางรั่วเขาบ่กินเขากินบางสุภาพ
ลุงคันคันลาบบางนี่ต้องใส่น้ำได้เนาะอันนี้ก้อยแล้วว่านี่นะ
บางสุภาพแล้วมันบางรั่วนะ
อ๋อ อันนี้ก็ลาบบ่ ลาบแต่คือบ่ได้ใส่น้ำ
จังว่า ภาษาลาวเฮาบ่ฮู้ว่ามันหยังหลายคน
ฮือๆว่าแนวนี้บ่เฮาก็บ่จักเฮาก็บ่เคยกินลาบบาง
แต่ลาบแล้วมันคักๆก็ยังเป็นลาบป่านี่ล่ะ
อ๋อแนวนั้นบ่
กระเจ้าก็แซ่บเลยเนาะ
มันเป็นอะไรนั่นไหน
พวกเราลูกเคยเดินป่ามาโอ้
แซ่บบ่ลาบบาง
ได้บางเลยผ้า
บัด
แล้ว
น้องไส้หอบกลับบ้านมันสิเน่าอ่ะ
พวกเราว่าป้าน่ะตู้
ธรรมดาไปเที่ยวฮอดเวียดนามมันบ่ฮอดได้เห็นบางนะครับ
ปลาตัวใหญ่
เขาเวียด
พวกเราลูกเคยว่าเห็น
เออ ว่าจะเขาเวียดว่า
พวกเราเห็นหลับแล้วคันหลับแล้วก็กินหลับแล้ว เมื่อไหร่จะกินหลับปลาเอาแล้วกินละเออ
ลูกเคยไปปล่อยปลาลงหนองเบิดมึง
มันนี่กินรับแล้วก่อน
กินหลับแล้ว
เออ
แซ่บบ่แม่เฒ่า
ก่อน
ไม่น่าจะกินหลับปลา
แซ่บบ่แซ่บ
แล้วมื้อหน้ากินหลับปลา
แนมหาปอง <laughs> แนมหาปอง
เลยบ่ได้กินซ้
เลยบ่ได้กินซ้ำ บ่เฒ่าลูกเคยไปปล่อยมันเลยกินหลับแล้วพ่อเฒ่า
แซ่บบ่ลุง
อืม
บ่ลุงแซ่บบ่ลาบบาง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตายตาลับว่ะ
ผู้ผู้ลุงกิน หัวปลานิ่นเด้อเด้อ มันสิไปเว้านะจะตายตายตาลับเลยผู้สาวน้อย
<laughs>
มีเรื่องจริงก็ ลุงบุญมาถามน้องชายเพิ่นจะสิบเอ็ดโมง
เออกินอยู่เฮือนน้องหลานสาว อืม
ก็เห็นอยู่ในหนองเคียนข่อยบ่หันถาม
อืม
แม่นครับ
เห็นจะจอดในหนองเคียนจะยืน
ฮะ
อยู่เลยเดียว
แม่น
เออนั่นแหละ
แม่นวะแม่นนะ
ถ้าเข้าบ้านยืนเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไกลมันหรอ
บ่เขาขี่รถใหญ่ไป
อืม
ไปบ่หันถาม
เห็นแล้วบ่ทักทายกันเลยสิ
บ่ถาม
ได้
ถามว่าเจ้าสิไปไสลุงว่า
เนาะ
ไปนำไปหับมึงไปหับ
ซั่นตัว อืม
แล้วถ่าเฮานี่ได้ไปหา
ทาโบเด้นะครับ
กูบ่เห็นมีผู้ใดไปหับ
แต่ว่านั่นน่ะเขาที่ชวนไปเลยเนาะ
อืม
ชวนไปปักช่องเลยก็ได้
โอ้ลุงบุญ
โอ้ยโทรหาน่ะ ไปช่วยหนามายังบ่ทันฮอดหานาทีซ้ำฮอดแล้วว่าซะ
โทรศัพท์อยู่เห็นอย่าง
แม่น
อืม
บ่หานเลย
โทรไปตอนน่ะว่าบ่ทันฮอดตลาดดงฮึคือไวแท้ว่ะ
ท่านผู้สาวมาถามว่าไปบ่ไปเสยเลยข่อย แล้วผู้สาวถามบ่ไปเลยแล้วผู้สาวไปบ่ลุง เออบ่เอิ้นลุงก็เอิ้นได้ไปเลยขึ้นรถเสยเลยเจ้า เขามัก
เงินแล้ว
เขามักเขาเอิ้นอ้ายอยู่แล้วเว้ย เอิ้นอ้ายแม่นไปเลยแล้วเขาบ่สนละ เพราะเท่าวันนี้ยังมีผู้เอิ้นหน้าอยู่เอากำลังใจเลย กำลังใจเขาต้องไป
ย่ำคอยได้อีหล่ามึงก็เว้าแท้หวะพุ่นแน่
อืม
ไอ้เว้าแท้ไอ้สิไปนำ
อืมนั่นแหละ
แซ่บบ่เนาะผู้เสือสีขาวๆนี่ฮึ แซ่บบ่
ว่า
แซ่บ
คุณสละคำเลยสละคำแซ่บ
เขตบ้านเฮาก็แซ่บสุดก็มี
เล็กมาใส่
ตำบักทั่วธรรมชาติ
อืม
มีลาบบางแล้วก็มีปิ้ง
นี่แหละแกงขี้เล็กเนี่ยแซ่บ
พูนอาซองเป็นผู้แกงครับเป็นผู้เอามา
แกงขี้เล็กอีกก็สุดยอดแล้ว
เนี่ยเขาแกล้งหมด แค่ทุก
หน่อไม้
ก็มีผักนางเลิศ
หน่อไม้เพิ่นสิไว้แกงมื้ออื่นเพิ่นว่าป้าว่าแนวกินหลายแหละ
แล้วก็แถมด้วย ลิ้นพญานาค
เออเออ
ลิ้นพญานาคได้หมักลิ้นไหม เนี่ย
ต้นเฮ็ดไข่
ว่าเอามากินแล้วมึงก็ว่า
กินแล้วแล้ว
แกงขี้เหล็กใส่นางเข้มด้วยน่ะ ไปเอาถ้วยอีก มาไหมเฮ้ยกินแล้ว
มากินได้เลย
มาเข้ามา
เอาก็ย่างออกจากนี้บ่
เอาทานบุญคงขึ้นไปนั่งอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
อิ่มแล้ววะ
โอ้ย
ทุกท้องไปของข่อย
เมื่อนั้นเมื่อนั้นมัน
ได้จานยังละบาดนี้ไปผู้เดียว
น้ำประทาน
ตามตามมาครัว
เมื่อน้ำประทานมันสามารถประทาน
แน่ลาบบางได้สัตว์
บ่อยากไป
เออ
เพิ่นกินเรื่อย
ไปกินพ่อแล้วบาง
สมัยเพิ่นอยู่อัน
วิลาวิลา
วีละเพิ่น
โอ้โดยโดย
คู่มือเพิ่นว่าบางเลย
เออเจะอยู่เมืองวิละบ่
เอ้าบ่คำเด้เป็นไปย่ามเธอน่ะ
โอ้อยู่บ่อค่ำผู้
แม่น
ปาดเธอ
บ่แม่นคำมันหากระปดไว้จัง
คนรวยเด้อน่ะ
คนมีคำนึง
อืม
คำเบิดคืน
ไปย่าม
ค่ำเบิดคืน
ย่ามไว้ให้เขาบ่แม่นย่ามให้ตัวเอง
ว่าแล้วว่าค่ำเบิดคืนเพิ่นคือเพิ่นสิบ่เมื่อยนี่ได้
รายการที่สองแล้วมันแกงเฮ็ดหยังเลย
ย่ามคำเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดละโง่
อันนี้บ่แกงแล้วก็
เออ
ซิมดู
บาดแกงเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเดือนสิบสอง
คันเจ้าบ่กินให้มันสิเบื่อ
มันออกเพลงละมันออกเพลงละดูมันมันเบื่อว่ะ
แกงเฮ็ดละโงกเดือนสิบสองบาท
คันเจ้ากินไปแล้วแล้วบ่เบื่อ
เออมีอย่างปลาพี่น้อง
คนไปเกิดแล้วกัน
ตำบักถั่วแกงเห็ดละโงก ลาบบาง แกงขี้เหล็กสนางเค็ม
มื้อนี้นอนบ่หลับเพิ่นว่าสิให้พารอปากซองรอบดึกเลย อาจจะเฮาพาไป
คือไปนอนหัวแทบปากซองเลย
เออพาไปมื้อนี้
มันจะว่าไปนอนปากซองเลย
สิไปนอนปักซองผม
เออเพิ่นสิไปซ่อง
บ้านพักบ้านบ้านพักบ้านสอง
คือคือสิพากันไปนอนไกลแท้
บ้านนี้เขาว่าให้ละงู
บ่ก็บ่
นอนอยู่นี่ยัน
นอนนี่ล่ะ
ยันพอนอนบ่หลับนอนปากซองแล้วพอจะนอนหลับดีพุ่นน่ะ
สิไปนอนบ้านอาเพิ่นว่ามื้อนี้
บ้านนี้พา
นอนบ้านอา
เสียเงินเป็นล้านสองล้านนอนหลับดี
อาไปแล้วสิไป ผู้ใดได้สิไปนอนยามอยู่บ้านอานี่สิ
เก็บมาแกงกิน
เดี๋ยวพอจะไปนอนปากซองขึ้นละล้านสองล้านเนาะยกมือขึ้น
มื้อนี้บ่ได้ไปเด้อสินอนบ้านอาอารามอาราม
อาราม
เออ อาราม
<laughs>
แปลง
อารามหลวง
มวน
ถ้าจะไปนอนบ้านอานี่ล่ะ
มวน
เพราะตรงนี้อาเลยเนาะไปเบิ่งแล้วมันอาราม นอนวัด เหมือนเดิม
เพิ่นสิปูกันแถวนอนกันแถวนี้มีมีคนยามอยู่แล้วเด้ อืม
นอนแถวนี้เลยเย็นดีบ่
เดี๋ยวเลยคือมันนี่คือมัน
ป้ายสุดท้ายก็ได้ไปเขียนเอาเด้อ
ฮะ
ป้ายไปนั่งเขียนแล้วล่ะ
ใครเป็นคนเขียน เจ้า
เออค่อยนี่เราไปนั่งเขียน
แม่นบ่
มีนางสอนแน่ล่ะมีอัน ข้าว
หยัง
ไปนั่งแต้มน้ำกัน
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ซะเนาะ อืมดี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  น้องบ่ได้ขึ้นเลยมื้อนี้
คันคอยบ่มาเจ้าก็บ่ให้กินแซ่
ข้าเจ้าภาพใหญ่นี่ เด้อบ่ได้ขึ้นอยู่น้ำลุง
ปลานี่น้องเขาด้วยนี่ น้องอยู่นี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 ่น้องนี่นี่ในพื้นน้ำนี่นี่
น้องเขานั่งยองนี่เป็นบ่
ปลาในใต้เฮือนนี่บ่
ตัวน้อยแท้
ตัวตัวใหญ่
โอ้
คือตัวน้อยแท้ป้าน้องเฮาน่ะ
มันจับบ่ได้ ตัวใหญ่มันขี้ลัก
ผู้ให้ผู้ให้เลี้ยงสามปีสี่ว่า
ตัวละโล
ปลาเขาก็เอาขึ้นมาวันไหนนี่ได้น่ะ
ตัวละขีดซื่อมันน้อยโพด
มองเขาบ่
อืม
แซ่บเลย แซ่บแซ่บ
ซื้อปลาข้าวมาจากเมืองอุบล เจ็ดร้อยกว่าดอลเจ็ดร้อยกว่าบาทบ่ได้กิน
โอ้
เขาบ่จักแนวเฮ็ด ลูกเลยปลามันเขาหนึ่งกินบ่บ่ได้ก้อยได้สดหยังเลยลุงเฮ็ดบ่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลย
โดย
เออ
เอากิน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 
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์เลย
ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์โคย ใส่หนังเนี่ย
โอ้กระบืออีก
เออ
แม่นบ่
คุณสองคนนะเอาแล้วยายเนี่ยสองคน เดี๋ยวได้สิบนาทีก่อนเฮาจังสิหยุดเฮาก็ได้แปด
ค่อยหวาน โอ้ย จบที่สามที่สี่เนาะ
คันแม่นถ่ายวิดีโอก็แม่น
น้ำยังนะลุง
จอมยุทธ
น้ำเก๊กห้วยบ่
เครื่องข้าวห่อว่ะ เออ หงทอง
หงทอง
เครื่องเขาฮ้อง
เครือเขาห้อง
เครื่องห่อ
อืมบ่แม่นหงทองได้
หงทองไงลูกอ่อน
ข้าวแดงตัวนี้เอาหงเล็กก่อน ก็คือ
เป็นอะไร
ยาใช้เครื่องเขาฮ้อนี่แหละหงเล็ก
ไม่เครื่องห่อตัวเรากินมันโห่
เด้ทางหลังเจ้าน่ะเครือเขาห่อ
เอา
อันน่ะ
มาแม่เย็นปลา
อันเด้ผม
นี่เลยกระดาษเห็นไหม
ลูกหลานเขาเลยอยากเย็นแล้วปลาไว้ผู้เดียว
เอ้า วางวางแก้วไว้ซื้อ
เป็นใช้ระบบสากลมันเนาะ
ผมสักคนวางแก้วไว้
อืม มาอย่างนี้ก็เอาต่อรอบสอง
ก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณสุมงสุบอนที่เข้ามาระเบิงรับชมพี่น้อง
เรา
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
ถือว่ากินแล้วสุขภาพแข็งแรง
แม่นก็บอก
ว่าแต่กันละบัด